บทคาถาสะเดาะกุญแจ พุทธคุณ แม่กุญแจที่ใส่แล้วสะเดาะให้หลุดได้ ก่อนที่จะท่องบริกรรมพระเวทบทนี้จะด้วยการใดๆก็ตาม ให้ยกมือพนมไหว้ก้มลงกราบสามครั้ง ยกมือระดับหน้าอกให้ตั้งจิตสวดมนต์บทนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้มลงกราบสามครั้ง สวดมนต์ถวายพระรัตนตรัยแล้ว ให้บริกรรมพระเวทบทนี้สามข้า โอมตะแจแจตะ กูจะตัดแม่กุญแจให้หงาย กูจะบ่ายหนทางให้หลมไป โลนสันโสทะลัก พระรามเอ๋ยช่วยผลัก พระลักษณ์เอ๋ยช่วยถอน มานิเอ๋ยช่วยข่มข่มเทเท โอมประแจเหล็ก โอมประแจทอง ใส่ลองลองประแจแก้ว กูใส่แล้วประแจอัด โอ้ เพียง